แต่ก็ปฏิเสธไม่ได้อาจารย์ว่าพอมันมีประเด็นแบบนี้แล้วเนี่ย เรื่องของการเมืองก็ไม่มีใครปล่อยให้โอกาสแบบนี้หลุดมือใช่ไหม มันก็จะมี การฉวยโอกาสทางการเมืองด้วยเหมือนกันในการที่จะเข้ามาเรียกว่าโจมตีเหยียบซ้ำ
คือผมไม่อยากจะพูดอย่างนี้คุณตาแป๋ว ยิ่งฉกฉวยเนี่ยมันยิ่งเจ็บตัวเอง
อืม
หยิบเล็บเจ็บเนื้อ ก็จะไปเทียบเคียงกับรัฐบาลที่คุณเชียร์ไม่ว่ารัฐบาลไหนๆในอดีตที่ผ่านวิกฤตมรสุมแบบนี้
ค่ะค่ะ
ใช่ไหมครับว่าอ่ะประเด็นแบบนี้ตัวเองยังทำได้ไม่ดีเลยแล้วพอมาเจอโจทย์อย่างนี้จะรอดหรือ
อืม
เห็นไหมฮะมันไม่เป็นการดีนะครับแล้วขณะเดียวกันเนี่ยอย่าลืมนะครับว่าคุณเสนอแผนเสนออะไรได้ก็จริงว่าจะทำอย่างงู้นอย่างนี้เนี่ย แต่ในแง่ความเป็นจริงเนี่ยต้องถามคุณต้องถามคนในพื้นที่ด้วย ว่าจะทุบจะรื้อเนี่ยมันส่งผลต้องการอพยพคนจากพื้นที่ที่อยู่อาศัยเขาแล้วต้องหาพื้นที่ทำกินพื้นที่อาศัยอยู่ใหม่หรือไม่ใช่ไหมครับไอ้ตรงเนี้ยเสนอแนวคิดได้นะครับหลายๆเรื่องเนี่ยทุกครั้งเวลาเกิดวิกฤตด้วยความเคารพดร.เอเนี่ยพี่เอสุชัชวีเนี่ย หลายครั้งแล้วเวลาเขามีปัญหาท่านจะออกมาจังหวะเนี่ยคือท่านไม่ผิดในการเสนอแต่จะผิดที่ผิดทางในแง่คือว่าก่อนนั้นเนี่ยท่านควรจะนำเสนอทุกโมเดลอย่างต่อเนื่องไม่ใช่พอมีปัญหา
อืมมารอปิดท้าย
มาโชว์ฟอร์มอย่างเงี้ยซึ่งผมรู้สึกว่ามันไม่ค่อยแฟร์เท่าไหร่
ค่ะ
แต่ถ้าจะทำเรื่องสิ่งแวดล้อมเรื่องอะไรต่างๆเนี่ยพูดเลยจังหวัดนั้นจังหวัดนี้ในอนาคตเนี่ยหมายถึงว่าเป็นแต่ละสัปดาห์แต่ละเดือนเนี่ยในพรรคของท่านในตัวของท่านแสดงวิสัยทัศน์เนี่ยมาอย่างต่อเนื่องแต่ก็จะมีลักษณะเนี่ยพอมีปัญหาจุดนั้นจุดนี้ก็จะเสนอไอเดียอย่างคันแล้วหลุมยุบอย่างเงี้ยใช่ไหมท่านก็โผล่มาหรือน้ำท่วมเนี่ยก็โผล่มาแล้วเจอคนในพื้นที่เขาก็สวนกลับเฮ้ยจะไปเจาะ
อืม อืม
ถนนลพบุรีราเมศเนี่ยถามคนหรือยังว่ามันจะส่งผลกระทบกับคนอาศัยอีกกี่หมื่นครอบครัวเงี้ยอย่างเงี้ย
อืม ค่ะ
บรรดาผู้เชี่ยวชาญหรือฝ่ายที่แบบเข้าสู่โลกการเมืองเนี่ยท่านเสนอได้แต่ต้องเสนอความต่อเนื่องโดยไม่ใช่ว่าพอเกิดปัญหาแล้วก็กะว่าความเพลียงพล้ำของผู้ที่รับผิดชอบทางการเมืองกลายเป็นจุดนะเป็นอุปสรรคแล้วท่านเนี่ยมีวิสัยทัศน์ที่ดีกว่าไอ้อย่างเงี้ยทำอย่างเงี้ยผมคิดว่าคือประมาทใจของผู้คนไปหน่อยว่าเพราะคนเขาก็อ่านทางขาดนะครับ
อืม อืม
แต่ท่านผมคิดว่าบรรดาพวกอินฟลูเอนเซอร์หรือเสนอทางออกเนี่ยหรือฝ่ายการเมืองเองก็ตาม นะที่มีรสนิยมทางการเมืองที่เอาละไม่ชอบรัฐบาลชุดนี้แต่ควรเสนอทางออกด้วยเพราะถ้าไม่เสนอเน้นด่าเนี่ยมันก็จะย้อนกลับไปสิ่งที่ในสิ่งรสนิยมที่คุณชื่นชมอ้าวที่ปีตอนนั้นท่านเป็นนายกรัฐบาลที่คุณเชียร์ทำไมเงียบไปล่ะ
อืม อ
ใช่ไหมมันืก็มันไม่ต่างกัน
ม อืม
ถูกไหมครับดังนั้นปัญหาร่วมกันค่ะเนี่ยในวันหนึ่งข้างหน้าพรรคการเมืองหรือรัฐบาลที่คุณชื่นชอบกลับมามีอำนาจรัฐบาลและประสบเหตุที่หนักหนาสาหัสหรือไม่ต่างไปจากนี้ นะจะดำเนินการไปอย่างไร
อืมอืม
เนี่ย ทุกคนต้องเอากำลังใจช่วยกันนะในเรื่องพวกนี้ไม่ใช่มาซ้ำเติมกัน
ค่ะ